อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามาสามิ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสรณีนาสหะปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมปีมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสรณีนาสหะปัญจศีลานิยาจามาตาติยัมปีมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายะติสรณีนาสหะปัญจศีลานิยาจามา
โยมตั้งใจรับศีลจากหลวงพ่อนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิฏฐิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัสสะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังเวโสทะเย
สาธุพันเต นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
โยมตั้งใจถวายข้าวสารอาหารแห้ง <coughs> อิมานิ มะยัง ภันเต
อิมานิ มะยัง ภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชะยามะ
โอโณชะยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆะรัตตัง
ทีฆะรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งข้าวสารอาหารแห้ง
ซึ่งข้าวสารอาหารแห้ง
เครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
เครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อให้เป็นประโยชน์
เพื่อให้เป็นประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีมารดาบิดา
มีมารดาบิดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
สามีภรรยา
สามีภรรยา
บุตรธิดา
บุตรธิดา
ญาติกาทั้งหลาย
ญาติกาทั้งหลาย
ตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
ขอจงได้รับส่วนบุญ
ขอจงได้รับส่วนบุญ
ส่วนกุศล
ส่วนกุศล
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้กระทำในวันนี้
ได้กระทำในวันนี้
ตามความประสงค์
ตามความประสงค์
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงทุกประการเทอญ
จงทุกประการเทอญ
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ทาสิ เม อากา
สิ เม ญาติมิตตา สะขา จะ เม เปตานัง ทักขิณัง ทัชชา ปุพเพ กะตะมะนุสสะรัง นะหิ รุณณัง วา โสโก วา ยา วัญญา ปะริเทวะนา
นะตัง เปตา
นะมัตถายะ เอวัง ติฏฐันติ ญาตะโย
อะยัญ
จะ โข ทักขิณา ทินนา สังฆัมหิ สุปะติฏฐิตา ทีฆะรัตตัง หิตายะ สัตถานะ โส อุปะกัปปะติ โส ญาติธัมโม จะ อะยัง นิทัสสิโต เปตา
นะปูชา จะ
กะตา อุฬารา พะลัญจะ ภิกขูนะมะนุปปะทินนัง ตุมเหหิ ปุญญัง ปะสุตัง อะนัปปะกันติ
ภะวะตุ สัพ
พะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต
สาธุ
ก่อนโยมกลับพระ รับพรจากท่านนายอำเภอก่อน ขอเชิญท่านนายอำเภอตรงหน้ากล้องเลย เอาไมค์ท่านนายอำเภอได้ เมื่อคืนไม่ได้มา พ่อบ้านพ่อเมือง ตรงหน้ากล้องพอดีแหละ ตรงนั้นน่ะ เจริญพร
ครับ ครับ กราบนมัสคุณเจ้านะครับ แล้วก็เรียนพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่อยู่มณฑลพิธีแห่งนี้ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกฝ่ายที่ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมนะครับ วันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ของพวกเรา เมื่อคืนนี้ถึงผมไม่ได้มา แต่ผมก็ได้ดูภาพถ่ายทอดสดนะครับ ทางไลน์ของปลัดป๋องนะครับ และของท่านปลัดจังหวัดนะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกฝ่ายอย่างจริงใจนะครับ ซึ่งเราได้ทำงานร่วมกัน จริงๆ แล้วงานที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ทำด้วยใจนะครับ โดยเฉพาะทางท่านเจ้าอาวาสวัดศรีอุดมวงศ์นะครับ ท่านก็ได้ตั้งใจจริงที่จะทำงานนี้ให้สำเร็จนะครับ เพื่อที่ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับ ซึ่งการทำงานของเราได้คุยกันอยู่สองครั้งสองรอบนะครับ แล้วผมก็เชื่อว่าถ้าพลังแห่งความสามัคคีของพวกเราเกิดขึ้นอย่างงานวันนี้และวันที่ผ่านมา งานต่อไปนะครับ โดยเฉพาะงานของเฉลิมฉลองพระบาทสมเด็จนะครับ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ของเราที่จะถึงนะครับ เชื่อว่าทางส่วนกลางก็คงจะกำหนดแนวทางการปฏิบัติออกมา เราก็จะร่วมกันจัดงานพิธีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าเราได้ทำงานร่วมกันแบบนี้ ก็เชื่อว่างานจะสำเร็จด้วยดี สุดท้ายก็ขอให้บุญกุศลทั้งหลายนะครับ ที่ญาติโยมนะครับ และพี่น้องของเราทุกฝ่ายทุกส่วนนะครับ ได้ร่วมกันทำตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็วันต่อๆ ไปซึ่งเราจะทำก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการครับ
สาธุ
ครับ อาเมน น้อยนำพาไหว้พระ โยมก็ไหว้นะโยมนะ ไม่ได้กราบ พร้อมเพรียงกันนะโยมนะ อะระหัง
สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ
พุทโธ เม นาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ
ธัมโม เม นาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา
สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ
สังโฆ เม นาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
สาธุ
สำหรับตอนนี้ก็การถวายข้าวสารอาหารแห้ง หรือว่าการถวายภัตตาหาร ก็เรียบร้อย ญาติโยมเตรียมตั้งแถว ส่วนตะกร้าบุญนั้น โยมผู้จัดการบ่เดินนำหน้าบ่ เดิน โยม เฮือพระอาจารย์เดินนำหน้า สำหรับมื้อนี้กระทั่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ พระครูอุดมคุณากร เจ้าคณะอำเภอวังสะพุง ได้เป็นประธานนำบิณฑบาต สำหรับอาหารทิพย์เด้อโยมเด้อ โยมก็ใส่ไปในตะกร้าบุญ ตะกร้าบุญที่ทางพระอาจารย์พระครูอุดมวรานุวัฒน์ได้ถือนำหน้าไป สำหรับปัจจัย โยมหัน โยมทางนายกหันหน้าเข้ามา ทางนี้แหละ หันหน้าเข้า ก็จะได้มาร่วมนี่แหละ ร่วมในงานทั้งเบิดที่ผ่านมา แม่นสิท่วมและแล้ง ขาดแหว่งบ่สมบูรณ์ ประเพณีทำบุญพ่อแม่เฮาบ่เคยถิ่ม คือจั่งอาตมาได้เว้าไป การทำบุญ การสั่งสมบุญ นำความสุขมาให้ ตะกร้านั่นอย่าเอาข้าวใส่เด้อ ตะกร้านั่น เอาแต่อาหารทิพย์ใส่ พระอาจารย์รับอาหารทิพย์จากญาติจากโยม แล้วก็บาตรพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอโยมก็จั่งค่อยเอาข้าวเอานั่นใส่แล้วก็เบิ่ง สำหรับทางจิตอาสาไว้ถ้ามาถ่าย มาถ่ายออกจากบาตรเด้อ ปัจจัยใส่ลงไปทางตะกร้าบุญที่ทางพระอาจารย์พระครูอุดมวรานุวัฒน์ได้เดินนำหน้าไป จั่งใดก็ขออนุโมทนาสาธุกับญาติกับโยม สาธุชนคนใจบุญทั้งหลาย ที่ได้เดินทางเข้ามาร่วมกันประกอบ หรือว่าสร้างคุณงามความดีร่วมกัน ทรัพย์ของโยมหรือว่าอาหารหวานข้าวของโยม ล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์ต่อทางพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า อาหารต่างๆ หรือว่าอาหารบิณฑบาตที่ทางพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า ได้รับจากญาติจากโยม ได้มาทำภารกิจ ได้มาฉันเข้าไป อาหารส่วนนี้ล่ะสิไปแปรสภาพเป็นเลือดเป็นเนื้อ ให้ทางพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า หรือว่าไปเพิ่มกำลัง ให้พระสงฆ์องค์ข้าเจ้า สมณชีพราหมณ์ได้มีกำลังในการประพฤติปฏิบัติ สร้างคุณงามความดีให้กับโลก ให้กับสังคม ประกาศคุณงามความดี ให้กับโลก ให้กับสังคมได้รับรู้ เพิ่นว่าต้นกำเนิดแหล่งน้ำ เกิดจากป่าดงหนา ต้นกำเนิดธรรมจริยาแม่นพระสงฆ์ทำรงไว้ สัตว์ได้อาศัยสนในไพศาลสืบเผ่าพันธุ์แล้ว โลกสิสุขอยู่ย้อนสังโฆเจ้าแผ่พระธรรม เพราะฉะนั้นเมื่อยังมีพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเป็นผู้ประกาศศาสนา หรือว่าพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเปรียบเสมือนกับธงชัยของทางพระอรหันต์ เพราะฉะนั้นญาติโยมการที่เฮาได้เข้ามาร่วมสนับสนุนกิจกรรม กิจการงานของทางพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า งานของทางวัดทางวา ถือว่าญาติโยมทุกท่านทุกคนเป็นผู้ที่มีน้ำจิต เป็นผู้ที่มีน้ำใจปรารถนา อยากให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆ ขึ้นไป หรือว่าปรารถนาอยากให้สังคมของเฮาให้มีแต่ความอยู่เย็นเป็นสุข เพิ่นว่าศีลธรรมบ่กลับมาโลกาสิวินาศซั้นเด้ มีคำผญาเพิ่นเว้าไว้ของนักปราชญ์คนอีสาน เพิ่นได้กล่าวไว้ว่า พอแต่ศาสนาตกมา 2500 โลกาบ่คือเก่า ใจมนุษย์คนเฮาเมาโลกีกิเลสกลัว ตัณหามัวกลัวแต่หลัง บ่มีการยับยั้งฟังเทศน์ธรรมบท ศีลปานาลาลดละหลวมความวุ่น กามคุณขวางกั้นทางธรรมบ่เตี้ยงต่อ เป็นสาวมาพ้อวอเพิ่นเตรียมจ่อทะนุงยีน สาวสังคมดีดดิ้นสิ้นตรงบ่หัวซา หาแต่แนวมาเสริมเติมเติมประสงค์เอ เลยมาเพมาล่มโยมเอ้ย เข้าบ่ส่งมวลหมู่สงฆ์ขาดเจ้าอาศัยเข้าดอกส่งเพล อันนี้ก็บ่แม่นอาตมาเว้าเล่นเด้ เห็นพระปานเห็นผี คันคืนใดดอกหนังมีลูกขี้คอดอกเทิงอุ้ม ไปเป็นพวงเป็นปุ่ม ซุมหัวค้อนกะบ่คอย ย่ำจังหันบัดมิดจ้อย เณรน้อยได้ลักหนี พระพุทธองค์ดอกบ่งซี้ บ่มีผู้ทำตาม ยามเอาบุญลงโพงส่งเพลแม่นป่าล้า หาว่าทางสงฆ์ฮ้าย ทางโยมบัดแห่งจิว หาว่าทางพระค้าน ชาวบ้านบัดแห่งจัง บ้านจังหนึ่งวัดฮ้าง ย้อนโยมห่างบ่ไปเพล พระกับเณรเลยหนีปล่อยกุฏิดอกเพม้าง เห็นแต่ทางไปสอนสวนม่อนนั่นคืออยู่ ทางไปวัดฮอดบ่ฮู้ ยาคูจำแต่แจ่วบอง ยามคนตายเพิ่นจังฮ้องนาลาหานิมนต์ เป็นนำโยมหรือว่าเป็นนำพระ ละพระธรรมให้จำไว้ คุณพระจอมไตรยาวมั่นคืนวันบ่แปรเปลี่ยน อันนี้อาตมาก็ขอเตือนให้ทำเพียรแน่เจ้า เที่ยวจังหันคู่เช้ายาคูเฒ่าจั่งอยู่นำ เพิ่นว่า เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย ที่เฮาเข้ามาร่วมฮ่วมทำบุญแล้ว ญาติโยมผู้ใดอยากร่วมสมทบในกองทุนปฏิบัติธรรม วันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช โยมกะ ถ้าโยมทำบุญ 300 บาท มีวิทยุธนินทร์ เป็นของสมนาคุณให้โยมเครื่องหนึ่ง แต่ว่าถ้าโยมทำบุญร่วมในงานนี่ 350 บาท สิมีวิทยุยี่ห้อหนึ่งดังดีดี เปิดขึ้นมีแต่ธรรมะ คันสิหมุนหาฟังเพลงจักหมุนไปจั่งใดก็บ่พ้อ อันนั้นเสียบได้เทิงไฟ ใช้ได้เทิงถ่าน ถ้าโยมร่วมทำบุญ 350 บาท สิมีวิทยุเครื่องนั่นล่ะ เป็นของสมนาคุณมอบให้โยม ไว้กลับไปฟังรายการดีๆ จากทางพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า หรือว่าจากส่วนกลางข่าวสารต่างๆ นี่เพิ่นเป็นผู้ที่มีน้ำจิตน้ำใจได้นำวิทยุมาร่วมงาน แม่นสิบ่ได้เอาเป็นปัจจัยเป็นเงินสดมา แต่ว่ากะต่อแถวเลยนะครับ ครูบาอาจารย์พระสงฆ์ที่เข้ามาร่วม เพิ่นเป็นเจ้าของโรงงานเฮ็ดวิทยุ ก็เลยอยู่ตามท้องตลาด เพิ่นว่าขาย 500 แต่ว่าเอาเข้ามาวัดนี่บ่ได้ขาย คือเอามาถ้าผู้ใดทำบุญแล้วสิแจกวิทยุนี่ เป็นของสมนาคุณ ให้กับญาติ ให้กับโยม ให้กับญาติธรรม เพิ่นว่าปัจจัยนี่เอาเข้าร่วมในงานปฏิบัติธรรมนี่ บางเทื่อญาติโยมอาจสิว่า ค่าอีหยัง งานคือแล้วแล้ว งานแล้วอยู่ แต่ว่าค่าใช้จ่ายบ่ทันได้แล้ว ค่าถ่ายทอดผ่านดาวเทียมจั่งซี้กะ ตามธรรมดากะแพงอยู่ อันนี้ทางผู้อำนวยการพระอาจารย์มหาด็อกเตอร์ปราโมทย์ เพิ่นมีความเมตตาก็ได้มาซอย ถือว่าซอยแฮงกัน แล้วทางพระอาจารย์พระครูปลัดณรงค์ฤทธิ์ อุปรักขิโต ก็เป็นผู้ที่มาดูแลดำเนินการดำเนินงานพร้อมทั้งลูกศิษย์ลูกหาคณะทำงานของดีดีทีวีเข้ามา มาเตรียม มาอดหลับอดนอนอยู่นำกัน แต่ว่าอาตมาบ่ได้อดดอก เมื่อคืนบ่สำบายฉันยา แล้วก็ผ้าห่มขอมหัวได้ฮอดมื้ออื่นยามมื้อเช้ากัก เพราะฉะนั้นญาติโยมที่เฮาได้เข้ามาร่วมตั้งจิตตั้งใจดีๆ เนาะโยมเนาะ มีในสมัยหนึ่งครั้งสมัยพุทธกาล นางปุณณทาสี ลาวไปตำข้าวเบิดคืน พอตอนเช้าลาวเมื่อย ลาวก็เลยปั้นเอาข้าว ปั้นข้าวจี่ดีๆ ทางประเทศอินเดียเพิ่นเอิ้นว่าแป้งข้าวกระบุดนะ ปั้นดีๆ แล้วก็เลยไปจี่ บ่ได้จี่ดอก อันนี้ปิ้งเอา ปิ้งเอาดีๆ หอมห่วยห่วย แล้วก็เลย โอ้ ไปอาบน้ำก่อนดอก จั่งค่อยสินั่งกินข้าวแซ่บๆ ก็เลยเอาปั้นข้าวจี่น่ะเหน็บใส่พกสิ้นไว้ เหน็บใส่พกสิ้นไว้ เดี๋ยวอาบน้ำก่อนจั่งค่อยสิกิน พอดีขณะที่เพิ่นกำลังย่างไป กำลังสิไปอาบน้ำ พอดีตาบัดเหลียวไปเห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมทั้งพระอานนท์ได้ออกมา ภิกขาจารย์ได้ออกมาบิณฑบาต